สวได้รับเงินเดือนและสวัสดิการเท่าไหร่ นี่เป็นข้อมูลจากสยามนิววันที่ สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก จากข้อมูลเว็บไซต์ รัฐสภานะครับ เกี่ยวกับเงินเดือน สว และสิทธิประโยชน์ของ สว เงินเดือนของประธานวุฒิสภาเนี่ยนะครับ เงินเดือนและ เงินเดือนประจำตำแหน่ง เจ็ดหมื่นสี่พันสี่ร้อยยี่สิบ บาท มีเงินเพิ่ม สี่หมื่นห้าพันห้าร้อย บาท เงินเดือนรองประธานสภานะครับ รองประธานวุฒิสภา เจ็ดหมื่นสามพันสองร้อยสี่สิบ บาท เงินเพิ่ม สี่หมื่นสองพันห้าร้อย บาท เงินเดือนสมาชิกวุฒิสภา หรือว่าสวเนี่ยนะครับ เจ็ดหมื่นหนึ่งพันสองร้อยสามสิบ บาท มีเงินเพิ่ม สอง สี่หมื่นสองพันสามร้อยสามสิบ บาท ได้รับตั๋วเดินทางฟรีนะครับ บริษัท เก้า บริษัทนะครับ เช่นบริษัทการบินไทย การบินกรุงเทพ การบินนกแอร์นะครับ ไทยเอเชีย การนิติ เอวิเอชั่น นะครับ โอเรียนเต็ลไทยแอร์ไลน์ แฮปปี้แอร์ การรถไฟแห่งประเทศไทย บริษัทขนส่ง แล้วก็มีเบี้ยเลี้ยงในการเดินทางไป ต่างประเทศนะครับ แบบเหมาจ่าย ไม่เกินวันละ สามพันหนึ่งร้อย บาทต่อคน แต่ถ้าไม่เบิกแบบเหมาจ่าย นะครับ มีค่าอาหารค่าเครื่องดื่ม ค่าโรงแรม วันละไม่เกิน สี่พัน ห้าร้อย บาทต่อคน ค่าทำความสะอาดเสื้อผ้า วันละไม่เกิน ห้าร้อย บาทต่อคน ค่าใช้สอยเบ็ดเตล็ด วันละไม่เกิน ห้าร้อย บาทต่อคน สิทธิที่จะเสนอผู้ช่วยประจำตัวนะครับ จะมีผู้ช่วยประจำตัวได้หนึ่งคน ค่าตอบแทน สองหมื่นสี่พัน บาท มีผู้ชำนาญการประจำตัวอีกสองคน ได้ค่าตอบแทนคนละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท มีผู้ช่วยดำเนินงานอีก ห้าคน นะครับ ค่าตอบแทนคนละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท เบี้ยประชุมกรรมาธิการครั้งละ หนึ่งพันห้าร้อย บาท ค่าพาหนะในการเดินทาง ไปครั้งแรกในการ ทำหน้าที่ที่รัฐสภา และค่าเดินทาง เมื่อสิ้นสุด การเป็นสมาชิกสภาพนะครับ สิทธิในการรักษาพยาบาล ผู้ป่วยในและผู้ป่วยนอก ผู้ป่วยใน วันละไม่เกิน สามสิบ เอ่อ ค่าอาหาร ค่าห้องค่าอาหาร สี่พัน บาท ไม่เกิน สามสิบเอ็ด วันต่อครั้ง ค่าห้อง ไอ ซี ยู สูงสุด เจ็ด วันต่อครั้ง วันละหมื่น นะครับ ค่ารักษาพยาบาล ทั่วไป ต่อครั้ง หนึ่งแสนบาท ค่าห้อง ไอ ซี ยู นะครับ สูงสุด เจ็ด วันต่อครั้ง หนึ่งหมื่น บาท ค่ารถพยาบาล หนึ่งพัน บาท ค่าผ่าตัดต่อครั้ง หนึ่งแสนสองหมื่น บาท ค่าแพทย์เยี่ยมไข้ต่อวัน หนึ่งพัน บาท ไม่เกิน สามสิบเอ็ด วันต่อครั้ง ค่าปรึกษาแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ เฉพาะโรค สี่พัน บาท การคลอดบุตร คลอดโดยธรรมชาติ สองหมื่น บาท คลอดโดยผ่าตัด สี่หมื่น บาท การรักษาทันตกรรมต่อปี ห้าพัน บาท กรณีเป็นผู้ป่วยนอก ต่อปี เก้าหมื่น บาท อุบัติเหตุฉุกเฉิน สองหมื่น บาท ตรวจสุขภาพประจำปี เจ็ดพัน บาท ค่าเดินทางไปกับรัฐสภา ตามระยะทางที่ สวได้แจ้งไว้ครั้งแรก ค่าใช้จ่ายในการเดินทางไปราชการในประเทศ เบี้ยและเบี้ยเลี้ยง สองร้อยเจ็ดสิบ บาทต่อวันต่อคน ค่าเช่าที่พักกรณีเบิกตามจริง ค่าห้องพัก คนเดียว สองพันห้าร้อย บาทต่อคน ห้องพักคู่ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทต่อคน ค่าห้องพักเบิกแบบเหมาจ่าย หนึ่งพันสองร้อย บาทต่อวันต่อคน เบี้ยเลี้ยงเดินทางไปต่างประเทศ กรณีเบิกเหมาจ่าย ค่าเครื่องแต่งตัวเหมาจ่าย เก้าพัน บาทต่อคน กรณีไม่ได้เบิกเหมาจ่าย แบ่งตามกลุ่มประเทศ สี่พันห้าร้อย ถึง หนึ่งหมื่น บาท ต่อวันต่อคนครับ นี่เป็นค่าตอบแทนที่ สว สองร้อยห้าสิบ ท่านนะครับ ผู้ทรงเกียรติที่มีสิทธิ์ในการ เลือก ตั้งนายกในครั้งนี้ด้วยนะครับ ได้รับ เป็นค่าตอบแทนนะครับจากภาษี ประชาชน ก็จำนวนประมาณนี้นะครับท่านลองคูณดูนะครับว่า ค่าตอบแทนแต่ละท่านนะครับคูณสิบสอง คูณห้านะครับจะรู้ว่ามี ค่าตอบแทนมากน้อยแค่ไหน ท่านคิดว่าถ้าท่านเป็น สว ท่านจะตอบแทนคุณประเทศชาติตอบแทนประชาชน ด้วยค่าตัวอย่างนี้ โดยการทำงาน เพื่อชาติเพื่อประชาชน มากน้อยเพียงใดครับ ลองพิจารณาดูนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ